สวัสดีค่ะ สำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Mazda บี ที ห้าสิบ สองจุดห้า Freestyle Cab ปี สองพันหก ค่ะ รถกระบะทำมาหากินสวยๆ พร้อมใช้งานเลย เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอน พร้อมมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านให้เลยค่ะ ใครหากระบะทำมาหากินหรือขนของอยู่นะคะ คันนี้เอาไปใช้งานคุ้มๆเลย ประหยัดน้ำมันใช้ได้เลยค่ะ สีสวยใช้ได้นะคะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งาน รถขับไปแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนิดๆนะคะ ระบบเกียร์ธรรมดาเกียร์ดีใช้งานได้ครบตามปกติเลย เครื่องยนต์ดีเซล common rail สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ เครื่องยนต์ดีอัตราเร่งดีค่ะ ระบบของเหลวปกติใช้งานทางไกลสบายๆเลย ห้องเครื่องสวย น็อตซุ้มซอกต่างๆ สภาพดีเลยค่ะช่วงล่างแน่นๆ แชสซีสวยครบ รถขับดีไม่มีเสียงดัง คานเดิมไม่มีตัดต่อ แชสซีสวยไม่ผุไม่สนิมพร้อมใช้งานเลยค่ะ ล้อแม็กสวยยางดีใช้ได้ค่ะ กระบะไลเนอร์ กระบะกว้างๆ จุของได้เยอะเลยค่ะ ลอนกระบะสวยไม่ผุไม่สนิม ท้ายได้บางเดิมเลยค่ะ น็อตยึดฝากระโปรงท้ายแน่นเดิมไม่มีขยับค่ะรถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน ประตูแคปสามารถเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายเลย พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ เบาะผ้าคู่หน้าสวยสะอาดเรียบร้อยไม่มีฉีกขาด มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งาน เบาะแคปเป็นเบาะหนังสภาพใหม่ๆเลยค่ะ หนานุ่มนั่งสบายมาก นั่งทางไกลไม่เมื่อยไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ สภาพพร้อมใช้สุดๆเลย คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ครบสมบูรณ์ตามปกติ แอร์เย็นฉ่ำรอบคันค่ะ เครื่องเล่นเพลงเพราะๆมีให้ฟัง พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานค่ะ รถสวยสภาพพร้อมใช้เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอน มาส่งต่อกันในราคาขายสดเบาๆนะคะ เพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถกระบะทำมาหากินพร้อมใช้ขายตามสภาพ ทางร้านมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านกันเลยค่ะ สนใจยังไงก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ เจ็ด เก้า สอง แปด หนึ่ง หรือจะติดต่อทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้เลยนะคะ สนใจดูรถได้ที่ร้านสามกอรถบ้าน ซอยวัดลาดปลาดุก อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ ท่านใดหากระบะทำมาหากินเอาไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้เอาไปไว้ใช้งานคุ้มๆกันเลยค่ะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถโทรติดต่อนัดดูรถ แล้วเข้าไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรถมือสองอยู่ แอดมินแนะนำให้ลูกเพจทุกท่านเห็นรถตัวจริงก่อน ไปคุยไปทดลองขับกันหน้างานก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกล อย่างน้อยขอให้วิดีโอคอลดูรถกันให้ชัดเจนก่อนโอนเงินมัดจำทุกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารควรตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆที่จะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ซึ่งทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณารถมือสองเท่านั้น ทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับทางเจ้าของรถหรือทางผู้ขายเลยค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบให้รอบคอบเสมอก่อนโอนเงิน เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ทางช่องจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็ไปดูไปคุยกันหน้างานไปทดลองขับกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ